สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตามหาลาภรุ่นปลดหนี้เก้านะไม่มีตะกรุดนะคะ ที่ระลึก หนึ่งร้อยแปด ปี ห้า มีนา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ของวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เขามาแบบนี้นะคะ อิ่มก็จะให้ไปให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็เขาใส่มาอย่างนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาเข้ามาอย่างเงี้ย ก็เลยต้องบอกว่าเขามาแบบนี้นะคะ ก็จะมีภาพนะคะ ภาพของรูปภาพของ เอ่อ หลวงปู่โต๊ะและในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นรูปภาพมาอยู่สี่ สี่รูปนะคะ สี่ใบนะคะ ลักษณะองค์พระนะคะ เท่าที่ดูแล้วเป็นพิมพ์กลางนะคะ ไม่ใช่เป็นจัมโบ้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเก้านะนะคะ แบบนี้เลย สภาพโดยรวมก็คือสวยสมบูรณ์นะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ